ปึ๊บเป็นไงเวลาเราไปออฟโรดครับเฮ้ยเพื่อนหาเราไม่เจอไปขนส่งเนี่ยไปจดทะเบียนเนี่ยเป็นตัวนี้ไม่ผิดกฎหมายนะและคันนี้จัดทรงวัยรุ่นดูไบด้วยโหลดลงไปถึง2นิ้วนะ fitment รอยต่อกระจังหน้ากับตัว skirt เนี่ยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้นะนี่เป็นคลิปแรกคลิปเปิดของผมนะนี่นะครับผมก็จะพามาชมนะว่าแนวทางการแต่งของ TANK 300เป็นยังไงกันบ้างนะตัวนี้เป็นตัวดีเซลนะขับเคลื่อน4ล้อตัวท็อปสุดแล้วครับราคาอยู่ที่ 1,279,000 นะขออธิบายตัวตนก่อนนิดนึงได้ไหมนะผมนะครับไอซ์ภาณุนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับที่ Great Wall Motor พี่ๆท่านไหนอยากทดลองขับหรืออยากดูแนวทางการแต่งติดต่อผมได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาดูกันคันนี้แต่งอะไรกันบ้างเริ่มจากบนลงล่างดีไหมนี่ปึ๊บเป็นไงเวลาเราไปออฟโรดครับเฮ้ยเพื่อนหาเราไม่เจอนะหรือเราอยากให้เพื่อนมาหากดวอครับนี่สายออฟโรดจะรู้นะนี่กระพริบให้เขาหน่อย ให้เขาเห็นง่ายๆนะเฮ้ยนี่เพื่อนเราอยู่ตรงนี้นะมารับหน่อยตกหลุมตกบ่อไว้เฮ้ย <laughs> แบบนี้มีไฟตรงนี้ไว้โอเคเลยนะแล้วก็นี่เลยสกู๊ปนะเหมือนจมูกครับทำดั้งมาเสริมความหล่อเหลาให้กับตัวบาบัสเขาหน่อยนี่ตัวสกู๊ปแบบนี้ครับ fitment ของเขาครับชัดเจนไม่ได้แค่เอาตัว อะไรไปแปะไว้นะไม่ใช่แค่ 3N เราวัดสเกลต่างๆเนี่ยเป็นแบบ1 ต่อ 1นะครับผมไม่ได้ทำง่ายๆนะ ส่วนตรงฝากระโปรงเนี่ยไม่เท่าไหร่มาดูตรงส่วนตรงนี้ครับเขาเรียกว่ากระจังหน้านะเห็นตัวทีตรงนี้ไหมสัญลักษณ์ของคำว่าแท้งไงความดุดันน่ะพร้อมแท้งพร้อมลุยอะฮะนี่ตัวนี้เลยนะแนะนำนะเวลาไปขนส่งเนี่ยไปจดทะเบียนเนี่ยเป็นตัวนี้ไม่ผิดกฎหมายนะ ขนส่งผ่านแน่นอนแต่ถ้าเป็นตัว B เมื่อไหร่ที่เขาดราม่ากันตัวนั้นเนี่ย <laughs> โดนอย่างแน่นอนนะครับผมนะโอเคตรงนี้จดทะเบียนผ่านแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็มาดูส่วนนี้เห็นไหมนี่ส่วนนี้คือไฟของเขาเลยนะเป็นไฟ LED ทั้งคันนะทั้งโคมแบบนี้นะก็มีไฟลูกแก้ววิ่งด้านในแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะเวลาเรา เปิดไฟเลี้ยวมันทำงานคู่กันนะมีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วยแล้วก็มีไฟตรงลิ้นแบบนี้เท่เลยโคตรเท่นะสำคัญตรงเนี้ยนะ fitment เนี่ยนะครับ fitment รอยต่อกระจังหน้ากับตัว skirt เนี่ยนะครับนะเห็นไหมมียางที่ทำให้ไม่เห็นรอยช่องต่อนะครับเพราะว่า fitment เขาดีมาอยู่แล้วนะแล้วก็เติมยางเข้าไปแบบนี้นะครับทำให้ดูรถเนี่ย เต็มมากขึ้นแล้วก็ดูมีมิติ มีเอกลักษณ์นะโอเคอ่ะตรงนี้ครับเซ็นเซอร์ของเขานะ built-in มาให้ใช้งานได้จริงนะผมพร้อมกับกล้อง540องศาของเขามาแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่นะหล่อเหลาเอาเรื่องแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับคิ้วซุ้มล้อของเขานะ ออกแบบมาให้พอดีกับตัว offset 0หรือบวกแค่15นะต้องเท้าความก่อนครับตัวเดิมของเขาเนี่ยแม็กทั่วไปนะแบบคันทั่วไปเงี้ยเขาจะบวกเข้าไปนะมันจะหุบถูกไหมแต่เราเปลี่ยนใหม่นะให้พอดีกับคิ้วซุ้มล้อจะได้ไม่ไม่เหมือนยีราฟถูกไหมไม่เหมือนแบบขาเล็กอ่ะเนี่ยก็คือแบบเต็มนะดูใหญ่ขึ้นเหมือนเราเปลี่ยนรองเท้าครับนะอยากหล่อต้องเปลี่ยนรองเท้าตามสไตล์การแต่งแบบ BB แบบนี้ยังไงนะขอบแม็กก็เป็นขอบ20นิ้วนะครับเป็นลายมาเวลนี่นะผมคุยกับผู้จัดการว่าลายนี้มันสวยมากนะผู้จัดการบอกลายเลยนะเดี๋ยวเขาจะมารีวิวนี่ครับลายมาเวลแบบนี้ขีบเงินนะมีขีบแดงขีบม่วงขีบอะไรเงี้ยมีหมดนะทำได้หมดนะซีรีส์ยางก็เป็น 275/55 R20 275 คือที่สัมผัสกับพื้นถนนส่วนตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์แก้มยางนะ 55% นะและ R20 คือตัวรองรับของเขานั่นเองนะครับเป็นแม็ก performing และคันนี้จัดทรงวัยรุ่นดูไบด้วยลดลงไปถึง2นิ้วนะจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใส่อะไรครับปีกนกปังสาแล้วก็ตัวสปริงโช้คครับเป็นของตัว Queen Series ปรับได้ถึง8ระดับนะก็ sub tank นะครับนะ เน้นนุ่มสุดไป1แต่ถ้าเน้นแบบแข็งหน่อยนะ ลุยๆหน่อยก็ไป8แต่ถ้ากลางๆก็ปรับอยู่ที่4นะแบบนี้เลยนะครับโอเคอ่ะนี่ก็เปลี่ยนมาให้เห็นไหม เวลาตัวเล็กอย่างผมเนี่ย100แค่60ใช่ไหมผมไม่อยากบอกส่วนสูงเลยนะขึ้นรถไปเนี่ยจะได้แบบขึ้นรถง่ายๆไงนะครับโอเคเห็นมันไฟ ambient light นะครับไฟต้อนรับแบบนี้นะแล้วก็โซนตรงกลางนะครับนี่ระบบขับเคลื่อนแบบ4ล้อเบาะหนังปรับได้นะก็เป็นแบบคู่หน้าแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยพวงมาลัยไฟฟ้าทุกอย่าง โอเค คันนี้นะครับนี่นะสปอยเลอร์ด้านหลังแบบนี้เลยครับพี่ๆหล่อไหมเหมือนคนบินน่ะกำลังบินอยู่นะครับลา เหมือนปีกนกอะไรอย่างนั้นนะครับเป็นสปอยเลอร์แบบนี้พร้อมกับนี่นะตัว ครอบยางอะไหล่ของเขานะ ตัวสารัก T900 แล้วก็นี่เป็นไง ทะเบียนเราติดให้เห็นชัดๆแบบนี้ตรงนี้เลยนะเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็สเกิร์ตของเขานี่นะครับชุดแต่งของเขานี่มีสารัก3เส้นตรงนี้นะครับนี่4เส้นเลยนะเป็นแนวออฟโรดแบบนี้นะ ก็ built-in sensor ให้นะครับมีไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับโอเคนะก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะเป็นคลิปแรกนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแนวทางการแต่งพร้อมกับอธิบายแนวทางการใช้รถต่างๆนะ แบบชัดเจนให้พี่ๆได้ดูกันนะครับสนใจละเอียดครับสามารถที่จะดาวตั้งแต่0ไปถึง 50% ตามตารางนี้ได้เลยนะครับหรือนะอยากดาวเท่าไหร่แต่งสไตล์แบบไหนจะไม่แต่งแบบนี้ก็ได้ออกรถเดิมๆจากโรงงานก็ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าแท้ง300เขาหล่ออยู่แล้วนั่นเองนะครับผมนะครับ ที่ปรึกษาการขาย Great Wall Motor นะครับไอซ์ภาณุครับยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยครับสนใจครับนี่เบอร์มีให้นะโทรมาได้เลย 095-275-4654 ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ